สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูต้นที่เกิดไฟท็อปนะครับ อาการเริ่มแรกที่เราเห็น เห็นได้อย่างไรบ้าง หนึ่ง ใบสลด หรือ ลำต้นจะมีเป็นสีดำ ในกรณีต้นนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าเขามีดอกมากกว่าผิดปกติ ในขณะต้นที่เขาอายุยังน้อย ต้นไหนที่มันผิดปกติเราไปดูฮะว่ามันมีอาการอะไรบ้าง อย่างเช่นต้นนี้ เราเห็นว่าดอกมันเยอะผิดปกติ แล้วเรามาดูที่โคนนะฮะ เราจะเห็นเลย เนี่ยครับ สีดำๆเนี่ยฮะ เนี่ย ดำไปถึงโคนเลยเห็นไหม ไปข้างนู้นก็ได้ อ่ะ จะเห็นไหมจะประมาณนั้น เนี่ยฮะ เนี่ย ตั้งแต่นี่เลย เนี่ย อันนี้คือร่องรอยของไฟทอปธอร่าเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำลาย เนี่ยครับ ทำลายท่อ น้ำเลี้ยง พอทำลายท่อน้ำเลี้ยงแล้ว น้ำเลี้ยงเขาเอ่อเขาดูด น้ำเลี้ยงขึ้นไปใช้ลำต้นไม่ได้ ส่งไปที่ใบไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เกิดกับการเน่าอยู่แถวนี้ วิธีการรักษานะครับ ก็ควรจะขูดนี้ออก เนี่ยฮะ ใช้มีอุปกรณ์เนี่ยฮะ เจาะดูได้เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเราขูดให้ดู ว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะเซพอมาขูดดิ อ่ะ ขยับไปถ่ายตรงนู้น อ่ะ ขูด อ่ะเซพอขยับมา อันนี้เคยขูดแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไม่เคยเหรอ อ่า อ่า นะฮะ ดูนะฮะ ในขณะที่ อ๋อ มันเคย เคยขูดไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็ ยังไม่หายนะฮะ ยังไม่หายดี ขูดให้ถึงเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อในครับ เนี่ย นี่ขูดแล้วหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยเนาะ ขูดแล้วหนึ่งครั้ง ยังไม่หายนะครับ ยังไม่หาย เห็นไหม ที่ดำๆนี่ก็ดูสิ เนื้อตายแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดู เนี่ยครับ มันแห้งแล้วเนี่ย กิ่งมัน เปลือกมันแห้งหมดแล้ว เนี่ย ที่ว่าที่มันตาย ตรงนี้คือยังเป็นเนื้อดีอยู่เห็นไหม เดี๋ยวต้องรักษาครับ วิธีการก็คือต้องขูดออกนี่แหละ ขูดทำความสะอาด ที่ตายตายเนี่ย เราต้องขูดที่เนื้อตายเนี่ยให้หมด นะ เนี่ย ถึงนี่ด้วยตรงนี้ ขูดให้ถึง ขูดให้ถึงที่เนี่ยแต่นี่หมดเลยนะ นะฮะ เนี่ยเห็นไหม ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ว่า สีดำๆนั่นน่ะ คือมันตายแล้วครับ เนื้อมันแห้งแล้ว เปลือกแห้งนะ เปลือกแห้งแล้วครับเนี่ย เนี่ย หลังจากขูดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะใช้สีนะครับ สีทา สีก็ผสมด้วยฟอสฟอรัสแอซิด หรือ อลูมิเนียม ฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับหรืออีไตรไดอะโซลพวกนี้ ผสมไปด้วยฟีโพนิลอีกตัวหนึ่ง เพื่อทาเคลือบนะครับแล้วให้เขาสร้างเนื้อ สร้างเปลือกขึ้นมาใหม่ครับมาสมาน ไม่ตายนะครับไม่ต้องกลัว ถ้าเราเห็นแรกๆแล้วเราทำเนี่ยมันก็จะดี แต่ถ้าเราปล่อยไว้มันเยอะๆจนมันลามเนี่ย โอกาสที่จะ ตายก็สูงนะครับ โคนด้วยนะเนี่ย ข้างล่างด้วยใช่พอ โคนข้างล่างก็ดำๆแล้วเห็นไหมน่ะเออนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ขูดให้หมดนะครับ ขูดให้ถึงเนื้อในเนื้อที่ไม่เป็นแผล แล้วเราทา เดี๋ยวเขาก็ จะสมานขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดอาการไม่หนัก ถ้าอาการหนักมากๆก็มีโอกาสจะตายสูง นะฮะ ต้องดูว่าเขากินไปถึงรากด้วยหรือเปล่า หลังจากขูขูดผิวที่เสียหายทิ้งนะครับ เราก็ทา ทาสีที่เราผสมไว้แล้วนะฮะ ทาเคลือบไว้ เพื่อให้เขาได้กลับมาสมานอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นนะครับหลังจากทาเสร็จแล้วเราก็จะตัด ดอกทิ้งให้หมดนะครับ พวกดอกเนี่ยทิ้งให้หมดเพื่อไม่ให้เขาเป็นภาระ ในการ เลี้ยงดูเพราะว่าต้นเขายังอ่อนแอยังเป็นแผลอยู่เรารักษาแผลเขาก่อนพวกดอกพวกนี้เดี๋ยวต้องตัดทิ้งให้หมด ให้เขา ลดภาระในการเลี้ยงดูนะครับ ครับลองเอาไป แอพพลายใช้กันดูนะครับในในในส่วนของท่านนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ